ฮ่าฮ่า อยากดวงดีดีนะครับมาช่องนี้เลยครับ Facebook Fanpage และ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย แต่ถ้าชอบเสียงดนตรีนะครับเพลงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ปี สองพัน ขึ้นไปนะครับมาช่องนี้เลยครับกับวง The Astrology นะครับทั้ง Facebook Fanpage ทั้ง YouTube The Astrology แต่แต่ถ้ารักซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยให้ Subscribe กดกระดิ่งไว้ทั้งสองช่องเลยครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับที่ยี่สิบสามพฤษภาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนะครับจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองเข้ามา และวันที่เด่นในเรื่องการเงินจริงๆนั่นก็คือช่วงวันอังคารและวันพุธ นะครับจะมีโอกาสที่จะมีโชคดีหรือมีอะไรดีๆเข้ามาในเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับสัปดาห์หน้ามีไม่ดีอยู่วันเดียวนั่นก็คือวันพฤหัสเป็นวันที่จู่ๆอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับหรือว่าคิดอะไรแล้วมันมีความรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควร มีอยู่วันเดียวครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั่นคือวันพฤหัสในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ อย่างไรก็ดี ชาวลัคนาราศีกุมนั้นดาวพฤหัสทับลัคนะครับได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ดาวพฤหัสยังมาจากเรือนการเงิน คือเรือนกระดุมพระนะครับในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกเรือนกระดุมพระแล้วก็มาจากเรือนลาภ ในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกลาภะ มาทับลัคนาราศีกุมนะครับขอให้คุณสบายใจได้อย่างหนึ่งว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมั่นคงอย่างแน่นอน ทีนี้มันก็มีดาวอีกสี่ดวงนะครับนั่นคือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์และดาวราหูไปอยู่ในเรือนพันธุ เล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมเออนะครับเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเท่ากับว่า ชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือมีคนเอาโปรเจกต์อะไรบางอย่างมาให้คุณทำนะครับซึ่งก็แปลความหมายไปได้ในทางที่ดีนะเหตุผลเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ซึ่งไปอยู่กับดาวพุธก็เป็นคู่สติปัญญาคู่ปราชญ์ ดาวพุธไปอยู่กับดาวศุกร์นั่นก็เป็นคู่ธาตุน้ำ ดาวอาทิตย์ไปอยู่กับดาวศุกร์ก็เป็นคู่สมพลมองในแง่มุมไหนก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีกุม น่าจะตักตวงผลประโยชน์บางอย่างได้นะครับในเรื่องของการงาน นะครับงานนี้อาจจะเป็นงานที่คู่ครองนำมาให้หรือคนใกล้ตัวแนะนำให้ก็ได้ซึ่งเป็นอะไรที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมอย่างยิ่ง อย่างไรก็ดีครับอย่างไรก็ดีในสัปดาห์หน้านี้นะครับในช่วงที่ผมบอกไว้เลยคือการเงินจะสะพัดขึ้นนะครับวันอังคารและวันพุธ ก็จะมีวันพฤหัสวันเดียวที่ไม่ค่อยดีส่วนเรื่องความรักนั้นต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนพันธุครับ คู่จะนำโชคดีมาให้นะครับนำโชคดีต่างๆมาให้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเงินหรือแม้แต่ลู่ทางหรือโอกาสอะไรต่างๆเพราะว่า ดาวอาทิตย์เดินอยู่กับดาวที่สัมพันธ์ในทิศทางที่ดีส่วนคนที่ยังโสดนะครับเสน่ห์แรงครับดาวคู่ครองผสมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวงอาจจะมีคนจะมารู้จักคุณอยากจะมารู้จักคุณจากทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีสวัสดีออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล